สวัสดีครับบ้านนกนะครับวันนี้มาให้ดูกรงนกเขาชวานะครับ เผื่อท่านใดสนใจ แบบนี้เลย หรือว่า ถ้าใครไม่อยากซื้อก็มีคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนทำนะครับ ฝากกดติดตามฝาก แชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ให้สำหรับช่องบ้านนกของเรานะฮะมีคลิปมากมายหลายคลิปเลย ผมดองเอาไว้อยู่รอลงทีเดียวนะฮะอันนี้ผมขอ ถ่ายให้ชัดๆนะครับ นี่เลยจะเป็นประมาณนี้ฮะ อันนี้คือประตู เพื่อนๆจะเอาไปดัดแปลงยังไงก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นทำใช้ลวดเหมือนที่ผมถ่ายด้านหลังตรงนี้เอามาทำเป็นสปริงนะครับ แล้วก็เพื่อยึดอันนี้หัวทำง่ายๆเลย หรือใครจะสั่งเป็นหัวแบบไหนได้นะครับ หัวนกกรงหัวจุกก็ได้ ผมสามารถทำให้ได้หมดเลย แบบนี้เลย ครับ ทุกอย่างราคาตามจริงหมดครับ ถูกๆครับเพื่อนๆเผื่อท่านใดสนใจกรงนกราคาถูกที่ ไม่แพงเกินไป ก็ คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ